วัสดีครับผมมาพบกับ ลุงปิงทีวีอีกแล้ว วันนี้มาพบกับกิจกรรมดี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 หลายๆอย่างโอ้โหเต็มไปหมดเลย เริ่มจากกิจกรรมฟรีก่อนอย่างแรก นี่ skin ฟรี มีให้เลือกทั้ง ฮีโร่แล้วก็ skin โดยการชวนเพื่อนกลับมาเล่น แล้วเราก็จะได้ชาร์จคะแนนชาร์จพลัง หรือว่าจะ Copy โค้ดอย่างนี้แชร์ไปให้เพื่อนให้เพื่อนส่งกลับมาก็ได้เหมือนกัน มา แล้วก็กลับมาแล้วกับ skin อันเลน กับ skin อันเลนกับ อารูอินนี่ เราก็เลือกไว้ก่อนว่าเราจะเอาอะไรบ้างนี่ เรื่องนี้สัก3อย่าง นี่เลือกได้เลย มีให้สุ่มทั้ง2อย่าง เราก็มานี่ ลิงมีลิงมิราเคิลให้สุ่ม ใครชอบก็จัดไป ใครไม่ชอบก็ อยู่เฉยๆเล่นเกมดีกว่า ได้หรือยังทุกคนได้ ฮีโร่ใหม่กันหรือยัง เนี่ยนี่ดีมากนะ ของมาลอด ulti โหดขึ้นลงมาโดดฟับ skill 2รีเลือดได้ skill 1รับจอก่อเพิ่มไม่ต้องกด skill 2ฟันได้เลย นี่เลย นี่ฮีโร่ใหม่ทุกคน มากดแลกกันได้มีทั้ง รูปโปรไฟล์แล้วก็ดอกไม้ลูกแก้วท่าเต้น นี่ลุงได้ภารกิจเรียบร้อยแล้วตัวละครใหม่ จบแล้วตอนนี้รับไปหมดแล้ว แล้วก็มาที่ ต้อนรับตรุษจีนนี่ทุกคน ลุงได้แล้วกับเอฟเฟกต์ใหม่ไปแลกกัน ฟัม โอ้โหได้เอฟเฟกต์ใหม่แล้ว อันนี้คือ skin อันเลนแจกฟรีทุกคน ลุงได้95แล้วพรุ่งนี้ลุงก็ได้แล้ว จะครบแล้ว ทุกคนรีบเก็บแล้วกัน skin อันเลน แล้วก็ มี skin ของอะไรแจกอันนี้ น่าจะเป็น นั่นหรือเปล่า ลาวิวหรือเปล่า
อ่ะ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  กัดทำไม
ต้อนรับตรุษจีน
กัดทำไมปอย
skin นี้ ใครชอบหยันก็ไปจัดเลย
เอ้ยเอ้ย
ซื้อปุ๊บก็ได้เก็บคืน
จับ
รับนี่ปุ๊บนี่มาแลกอันนี้ได้เลย
ไม่เก็บ
99 คูปอง
ไม่เก็บ
มีหลายตัวให้แลก
ปล่อยแม่
มา ตอนนี้ลุงจะพามารีวิว กับ อีลิน skin VIP นี่เองลองไปดูกัน คือมาได้ทำไม
มึงยังนั่งรวมตัวมึงก็นั่ง
มา
ติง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 
อัปเดตกัน
ติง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  นั่งนั่ง เ ด้อ
Where did you find this painting?
บีกูด
The butterfly in the painting is me,
บีกูดครับบี กูด
ดูแค่ skill ธรรมดาก่อน
and the bee in the
หน้าตรงหน้าตรง
โอ้สวยงามมาก
เย้ประธานบริษัทหน้าตรงตรง สวัสดีครับผม
skill ธรรมดาโห skill ธรรมดา
ประธานบริษัทครับ
โอ้ skill ธรรมดายังสวยงามขนาดนี้ skill ธรรมดาสวยงามสวยงามขนาดนี้
หน้าตรง ตรง หน้าตรงยืดยืดคอเออ
เดี๋ยวคอยดู skill หนึ่งทุกคน
Another year of rain.
วัมโอ้โหเหมือนมีธง เหมือนมีธงชาติ skill หนึ่งไปทีนึงโอ้โหมีธงลายสวยงามออกมา skill สอง ครับมีมันมีปีกออกมาแบบกระพือ skill หนึ่งไปอีกรอบหนึ่งบลัม
บึ้ม
skill สอง skill หนึ่งวัมโอ้โหมีธงออกมาด้วย มาแล้วเรามาดูทีนี้ กับ ulti กันชุบโอ้โห โอ้โห เหมือนมีผีเสื้อออกมาล้านตัว โอ้โห skill หนึ่งก็สวยสดงดงาม skill หนึ่งไป โอ้โหดู สวยสดงดงามมาก สกินท่า ultimate โอ้โหใช้ได้ทุกคน skill หนึ่งไปอีกทีนึง
ดูก่อน
Jade wings flutter.
โอ้โห ultimate โอ้โห สวยสดงดงาม มีใครเติมถึง VIP 10 มั่งทุกคน โอ้โห น่าจะยากนะ ต้องเติมเยอะมาก ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ลุงด้วย คลิปต่อไปเจอกัน bye bye ทุกคน
โอ้โห